ครับผมนะครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะมาเจอกันในหวยไทยนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ ก็ ที่ผ่านมานะไม่ได้ลงหวยไทยให้ไม่ได้ลงหวยฮานอยให้เลยนะก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีว่า ก็บางท่านก็ทักเข้ามาขอในไลน์นะครับก็ให้ไปนะครับ ก็ บางทีอาจจะตอบไม่ครบทุกคนก็ต้องขอโทษนะเพราะว่าคนทักเข้ามาขอเยอะนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ ตอบไม่ทันใคร ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็พยายามตอบนะครับ ก็มาดูกันนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะให้นะครับในไลน์เพราะว่า มันเป็นส่วนน้อยนะครับ ถ้าเกิดส่วนน้อยได้ไปนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ถูกก็จะ ไม่เชื่อกันนะไม่เชื่อใจกันนะครับ วันนี้มาดูหวยไทยนะวันนี้ก็ลงหวยไทยให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่แน่อาจจะลงหวยฮานอยให้นะครับสำหรับวันจันทร์นะพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะวันสุดสัปดาห์นะวันพรุ่งนี้ก็ทำงานนะครับ มาดูกันนะว่า พรุ่งนี้วันทำงานนะหัวก็จะวุ่นๆนิดนึงนะก็ลองมาดูกันนะว่าหวยไทยจะได้เด่นตัวไหนนะครับ ก็พูดเยอะไปแล้วนะครับ67นะครับ68ครับ69ครับ60 61ครับ78 79ครับ70 71 89ครับ80 81ครับ90ครับ91ครับแล้วก็01นะครับก็ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนนะครับเข้าตาตัวไหนก็ลองเลือกดูกันนะครับก็ห่างหายไปนานเลยนะครับก็ลองปรับสูตรนะครับสูตรนี้ก็เข้าโอเคอยู่นะสำหรับหวยไทยนะครับก็มาดูกันนะว่าเด่น2ตัวประจำงวดนี้นะครับงวดวันที่16มีนานะครับ63นะครับจะได้เด่นตัวไหนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับถึงจะน้อยนะครับแต่ก็คิดซะว่าเราไม่ได้เอามันเป็นหลักนะครับก็ ลอง ตอนแรกว่าจะทำเป็นหลักนะครับแต่ก็ท้อกับมันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลองแบ่งปันกันนะครับก็เลขแบ่งปันกันนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับตามที่บอกนะไม่ใช่เทพเจ้านะครับก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกงวดทุกวันนะครับหวยฮานอยหวยลาวนะครับแต่ลาวก็เทสเข้าโอเคอยู่นะครับก็ บางท่านที่ผมให้ไปก็น่าจะได้กันบ่อยนะครับสำหรับหวยลาวนะครับบางที อาจจะบอกให้เอาฮานอยไปเล่นลาวนะมันก็เข้าจริงๆนะครับก็ลองดูกันนะครับ ก็มาดูนะว่าวันนี้จะได้เด่นตัวไหนนะครับก็ใจเย็นนะครับก็มีให้เล่นทุกวันนะสำหรับฮานอยนะครับส่วนไทยก็ไม่ต้องหนักนะครับไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะครับต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ ก็ได้เด่น2ตัวนะครับเด่น2ตัวประจำงวดนี้นะครับก็จะได้เลข1นะครับแล้วก็เลข4นะครับก็ได้1กับ4นะครับ2ตัวนะครับ2ตัวเด่นประจำงวดนี้นะครับก็ เด่นส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่ว่ามันต้องมา 100% นะครับก็คือการวิเคราะห์นะครับการคำนวณมาให้นะครับก็สูตรใครสูตรมันนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับอย่าไปตามเยอะนะครับตามเยอะก็ปวดหัวเยอะนะครับลองเชื่อ ใครเชื่อใจใครคนหนึ่งนะครับก็เทไปที่เขาเลยนะครับไม่ต้องมาเชื่อผมก็ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แม่นอยู่แล้วนะพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับก็พยายามจะลงให้มันเรื่อยๆนะเพราะช่วงนี้ก็ฝึกงานนะครับเช้ามาก็ไปฝึกงานนะครับก็ไม่ทันได้อัพคลิปเลยนะครับ ไม่ก็เดี๋ยวจะอัดไว้ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็รีบตื่นแล้วก็รีบอัพไว้ให้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะพรุ่งนี้ฮานอยนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปหวยไทยนะครับก็เฮงๆกับทุกท่านพรุ่งนี้ ขอให้ได้ปลดหนี้เงินแสนเงินล้านนะขอให้ได้เงินแสนเงินล้านกันนะไม่ต้องหนักก็ได้นะครับก็เล่นแค่ตามกำลังนะครับเล่นแค่พอกำลังนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ